อ้าว
เป็นอะไร
โคตรงาม โคตรงามเลยอ้าวมีแว่นตาน้อง
ทีวีจอใหญ่ สาวลาวมึนงงเลยพี่น้องเอ้ยนะฮะตอนนี้สาวลาวยืนอยู่สะพานลอยได้หัวตัวบ่
ฮะ
มองไป มองไปจะเป็นสะพานลอย
ว้าคือไก่แท้
ฮะ
คือยาวแท้
อ้าวสะพานลอยนี้เชื่อมต่อจากห้างแพลทินัมประตูน้ำไปจนถึง เอ็ม บี เค ผมเนี่ย
ว้าอยู่ใส่ไม่เขียว
เอ็ม บี เค สยาม
อ๋อหอดสยาม
แมน
อ๋อ
เอ้าตอนนี้น้องดาวเห็นถึงสิ่งใดที่เห็นตอนนี้เห็นถึงสิ่งใด
นึกมาคือความสะอาด
สะอาด
แปลกหูแปลกตา ว้า
สะพานลอยข้ามถนนธรรมดาไปบ้านเฮาแต่สะพานลอยเมืองไทยเมืองเฮานี่ มีหอดฟ้าคนนี้
มีฮอตอันอันนี้อัน มีฮอตฮาวเล็กเนาะฮาวเล็กอันเป็นกระจกเป็นอันนี้เนาะ
อันนี้คือว่าการตกกระจกคนนี้สแตนเลสคนนี้น้อง
ฮะ
สแตนเลสคนนี้เนี่ย
อ่า โอ้นี่ เขามีสองชั้นเนาะ
ฮะ
เขาก็ใส่สองชั้นมันเป็นอันนี้เลย
เอาเพื่อความหนาเพื่อความหนาเพื่อความแข็งแรง และสิ่งที่ตื่นตาตื่นใจไปกว่านั้น
นั่นนี่พี่เลิศนี่เนาะ
อันนั้นจะเป็นโรงแรมเนี่ย อันนี้จะเป็นห้างผสมผสานโรงแรม
โรงแรม
อันนี้จะเป็นเซ็นทรัลเซ็นทรัลแอทเซ็นทาราแกน
อันนี้นะ
แม่เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยนี่คือเซ็นทรัลเวิลด์ราชดำริเวลาปีใหม่จะมีการจัดงานจุดพลุตรงนี้ปิดถนนได้เนี่ย
โอ้ปิดถนนเลย
แม่นตรงนี้น้องอ้อมจะได้เห็นน้องดาวฝั่งนี้ นี่ สะพานลอยอะที่น้องดาวเห็นที่บ้านเราอะมันยังธรรมดา
ป้าด แนมแนมลงไปมันงามงามรถจอดหลายๆแล้วแบบสีแสงสีแดงเข้ามานะงามงาม
น้องดาวอย่าเข้าใจผิดว่าลานจอดรถนะเนี่ย
เพราะคือก็คือเวลาจอดรถแล้วมันหลายเลยเนาะป้า
ฮะ
ป้าโหดผู้ โอ้
ฮะ
ป้า
เป็นได้ได
หลายแท้ โอ้
ระวังเลยระวังเด้อ
ป้าทางหน้าผู้กับปักยาว
ไปเอาไปไว้ข้างหน้ากัน คือจุดจุดนี้น้องดาวจะเป็นจุดที่บอกกันเลยว่า ชาวต่างชาติมากแห้งมากแห้งแน่นอน
อยู่บนนี้นะบอ
มาแล้วเพิ่นจะต้องถ่ายเซลฟี่รูปงามๆเขาจะเป็นการจัดบูธเด้บูธออกงานนะเจ๊ด้านหน้าจะเป็นลานการจัดแสดงสินค้าหรือว่าออกบูธขายของ
อ๋อนี่ เขาเฮ็ดยังอันนั้นนะ อ๋อ ไปได้ปะ
ไปได้ นะ
ปะ
โอ้โหออนซ่อนที่นี่
อย่าไปเบิ่ง <laughs> อย่าไปเบิ่ง อันนี้นะเขาเอิ้นว่าบ้านนอกของแท้
ฮะ ไพ่บ้านนอกเนี่ย
คอย
โอ้ว่าอายที่ที่เขาว่าจะเป็นเขาเป็นบ้านนอก
ฮะ
ว่าอายบ่
บ่ห้าวนี่นะบ้านนอกนะ
อันนี้นะก่อนที่บ่าวก็จะถ่ายคลิปนะน้องดาวพี่ขออนุญาตด้วยนะคำใดที่พี่ใช้คำที่รุนแรงก็บอกพี่ได้เด้อบางทีพี่ก็ลืมนะเป็นคำที่พี่อาจจะไปล่วงเกินน้องหรือหลายคนนะฮะซึ่งมี FC มาคอมเมนต์นะมันสมควรแล้วนะคำใดที่พี่ที่พี่พูดอ่ะพี่ก็ยอมรับแล้วก็จะแก้ไขนะและปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น อันนี้จะเป็นฮะ
พี่ ที่พูดกับหนูเหรอ
แม่ถ้าคำใดที่พี่พูดแล้วมันล่วงเกินน้องเพราะน้องเป็นผู้หญิงนะ วันนี้นะนี่ดูฝั่งนี้จะเป็นบิ๊กซีเนี่ย เคยเห็นบิ๊กซีป่ะ
บอกเคยเห็นแต่อัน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 น้อยๆนะอันเอิญหรือซีเจบอก
อืม
อันน้อยๆเคยเห็นแต่อันนั้นแหละ
บิ๊กซีจะมีทั่วประเทศไทยเนี่ย แต่นี่คือสาขาใหญ่
โอ้ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยบอก
แม่อันนี้จะเป็นบิ๊กซีสาขาใหญ่บิ๊กซีราชดำริ
อ๋อ
เอาละเรื่องประเทศนี้สาวลาวเฮา และตรงนี้ที่บ่าวโบอยากนำเสนอน้องดาว ให้ได้เห็นนะฮะ สะพานลอยปกติทั่วไปจะมีทางขึ้นเนาะ
ว้า โอ้
ที่ยังนะฮูฮู
ใหญ่
ฮะ
อ้าวมันมีมีมาในนี้แล้วก็
รายการได้ไหน
ไปนั้นบอกแล้วก็
ก็อย่างที่ไอบอกว่าสะพานลอยทั่วไปจะมีทางขึ้นเนาะ แต่ทางขึ้นไม่ธรรมดาน้องดาวตรงนี้
อ๋อ
โอ้โห เป็นอะไร
มีแต่แนวตื่นตาตื่นใจ
เห็นบันไดเลื่อนบ่น่ะ
ชิโร่
บันไดเลื่อนกลางแจ้งนี่น่ะ
ชิโร่
คือหันค้นขึ้นมาน่ะเห็นบ่
ฮะ บ่เห็น
<laughs> ไปไปเบิ่งไกลๆอ่ะเดี๋ยวไอ้ถ่ายรูปให้
ฮะ
ชี้ให้ FC บ้างแน่ หันหน้ามาแน่
ดูใส่
อ๋อ ไปอันนี้คือจุดที่นักท่องเที่ยวมาแล้วต้องบอกว่าว้าวแล้วก็หยุดถ่ายรูป เป็นมุมอีกหนึ่ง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 จุดเช็คอินเลยนะ น้องดาว เมื่อมาเยือนเมืองไทยแล้ว
เราก็จะถ่ายอ่ะ
ฮะ อันไหนนะ
หนูก็อยากถ่ายรูป
เดี๋ยวอ้ายใจถ่ายเดี๋ยวอ้ายขอถ่ายก่อนนะน้องลา
<laughs> แต่ อ๋อนี่ ว่าหมูกระทะวันนี้
นี่ตรงนี้ตรงนี้
กินหมูกระทะ
น้องดาวออกหันหน้าไปมุมนี้เห็นถึงความอลังการ
โคตรงาม หน้าทางนั้นทางนี้
ดูนักท่องเที่ยว
คนหลายหลายเนาะ
แล้วน้องทิพย์จะหยุดถ่ายรูปดิ นี่ อันนี้คือเป็นย่านราชประสงค์เนี่ย
โอ้ย
เป็นศูนย์กลางนะฮะศูนย์กลางการค้ากรุงเทพมหานครเลยเนี่ยน้องดาว
วันนี้คือวันบอลที่ใหญ่ที่สุดเลยมันบอก
อาจจะว่าไงอาจจะเป็นหนึ่งจุดไฮไลท์ของเมืองไทยเมืองสะพานลอยที่ยาวไปนะ
ว้าเหงายางมาปวดแขนปวดขาเลย
เดี๋ยวอาจจะพาไปเมืองสะพานไอ้บันไดเรือน
เซอร์
ยังมีอีกเลย
ว่ามียางไปพูนี่เนาะ
มา
มียางทางพูนี่
มา น้องดาวเคยได้ยินว่าห้างประตูน้ำ
ฮะ
อันนี้คือสี่แยกประตูน้ำเนี่ยจะเป็นห้างแพลทินัมประตูน้ำจะเป็นตลาด
ข้างหน้านะบอ
ค้าส่งที่ใหญ่ที่สุดเลยนะ นะแล้วจะมีคลองแสนแสบด้วย
เขาคือเอิญว่าประตูน้ำ
เอาก็จะเป็นย่านห้างประตูน้ำตรงเนี้ย ไอ้กับบูฮูได้ฝ่าย FC มาตอบกันแล้วกันเนาะไอ้กับสงสัย
ตอบให้น้องแน่ว่าเป็นเป็นพวกเขาคือเอิญนะว่าแยกอ่าอะไรนะแยกประตูน้ำทำไมเขาถึงเรียกว่าสี่แยกประตูน้ำอันนี้หนูอยากรู้อ่ะหนูไม่รู้ <laughs> แม่น
ประตูน้ำ โอ้ยลิ และมีอีกสิ่งหนึ่งที่อ้ายอยากนำเสนอน้องดาว ทางขึ้นสะพานลอยเนาะ
ไหนอ่ะ
จะมีบันไดขึ้นเนาะ แต่นี่คือ
อ๋อ มี
บันไดเลื่อน
นี่มีบันไดมา มาตัดหน้าหนูเลยไม่เห็นบันไดเลื่อนอ่ะ
อ๋อนี่มีคนขึ้นมานี่ อีกหนึ่งความสะดวกสบายนะน้องดาวที่อ้ายอยากนำเสนอนะ น้องดาวมองออกไปข้างนอก
ว้าสวยอ่ะ
<laughs> คุ้มค่าบ่
หนูอยาก ลงไปบนนั้นได้ปะ
ฮะ
ลงไปบน
ไปได้ไปได้ คืออ้ายอยากพาไปบนคลองแสนแสบเนี่ย
ไปตอนแล้ว
ฝั่งนี้จะมีคลองแสนแสบ
โอ้เมยขาเด้
ไม่ได้ โอ้ยทรมานสาวลาว
ว้าแบบเบิ่งเขานี่มันว่าจะแมนว่ากว้างจะแมนว่าใหญ่เนาะ ยางนั่นเลยกะ
ไอ้ขออีกได้บ่อยากพามาเบิ่งนี่อยากให้เห็นเด้มาตรงมาให้คุ้มค่าเด้น้อง
เจอ
มาฝั่งนี้
หน้านี่ปะ
แมนฝั่งนี้จะไปทางแพลทินัมประตูน้ำ
อ๋อนี่ เขาเขามีป้ายบอกเนาะ
อ่าป้ายต้องมีบอกอยู่แล้วน้องดาวมายืนตรงนี้แล้วก็มองกลับหลังไปเด้อว่าจะอัศจรรย์ใจขนาดใด
มันบอกแยกประตูน้ำ ว่า
แล้วก็มองกลับหลังไปตรงนี้น้องดาวหยุดแล้วก็มองกลับหลังไป
ว้า
นะ
งาม
อะไร
ว้า แบบ
งามบอ
งาม โคตรงามเลย
โอ้โห เบิ่งสะพานลอยน้องดาว
อ่า
เพราะฉะนั้นตัวเองถือว่าเป็นคนที่โชคดีหลายได้เด้ ที่ได้มาเห็นสิ่งนี้
อ๋องามมันนะมีอันขนาดตึกนี่ยังมีไฟอัน เขาเอิ้นไฟอัน อันยิ้มยับยิ้มยับ
ไฟ แอล อี ดี
พอจะเอิ้นว่ายิ้มยับยิ้มยับพอมีผู้จักเนี่ยเอิ้น
ไฟยิบยับยิบยับ
เออยิ้มยับยิ้มยับ จ้า
ตรงไปก็จะเป็นคลองแสนแสบเป็นห้างประตูน้ำดิไปบ่
เที่ยวไปอ่ะแต่ย้างมีไหว
ไปงั้นเราฝั่งนี้กันไหม
ใช่
วันนี้บ่าวพวกเองอยากให้น้องได้เห็นนะต้อง ต้องรู้สึกผิดรู้สึกผิดที่แบบว่าเหมือนจะแบบว่า บังคับน้องมา บังคับน้องมาวันนี้รู้สึกผิดมากๆเลยเนี่ย
ว่าไม่พี่พี่
นะ
อ่าพี่โบไม่ได้บังคับหนูมานะ พี่โบไม่ได้บังคับหนูมาแต่ว่าหนูก็อยากมาดูด้วยมาถ่ายคลิปด้วยไปลงช่องตัวเองด้วย
แต่วันนี้เดินทั้งวันเลย
ใช่วันนี้เดินทั้งวันเลย
เพราะฉะนั้นการแต่งตัวน้องต้องใส่กางเกงเด้อให้ขยับขยเฉงใส่รองเท้าผ้าใบ แบบนี้มันไม่เหมาะกับการเดินทาง
หนูไม่มี ไม่หนูไม่มีรองเท้าผ้าใบไง
อ๋อ
ก็คือกาง อ่าหนูใส่แบบนี้มาก็คือแบบหนูซักผ้าแล้วมันไม่แห้งหนูก็เลยใส่อันนี้มา
เพราะรองเท้าจะเป็นรองเท้าแตะที่ทำให้
ใช่
ปวดเท้า
ใช่ตอนนี้หนูปวดเท้ามากๆเพราะหนูไม่มีรองเท้าผ้าใบหนูเลยไม่ได้ใส่มา
ก็ ก็คลิปวิดีโอนี้นะฮะบ่าวว่าต้องขอบคุณน้องดาวนะขอบใจน้องเด้อที่ มาถ่ายคลิปกับอายเนาะ
เลย
อายเพื่อเป็นแนวทางในการนำเสนอให้หลายๆคน ได้เห็นถึงความอลังการของเมืองไทย นะและนี่คือสะพานลอยนะฮะหรือว่าทางเดินที่บอกเลยว่าไม่ธรรมดา
อ๋อเด่นเด่น
เอาธรรมดาว่าเบื้องพื้น
บ่จับเบิ่งพื้น <laughs> จับเบิ่งพื้นมันมีขี้ดินบ่
เนี่ย เบิ้ง
ป้า
หลังคาเนี่ยบ้านบ้านผมได้น้องดาว
อ๋อมีหลังคามี
บ้านบ้าน
ก็แบบความปลอดภัยคือแบบ มีตลอดทางเนาะ
ก็พี่น้องเนี่ยฮะเดี๋ยวอาจจะพาน้องไปเบิงอีกสถานที่แห่งหนึ่งเนอะ
อ๋อ
นะคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันท่านไหนที่มาในชื่นชอบคลิปวิดีโอบาโบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจเนาะ ไปสนับสนุนน้องดาวทางช่อง
ช่องน้องดาวสาวสวรรค์นะคะ
อ๋อสำหรับคลิปวิดีโอฮะ
ฝากไป ฮะ
ฝากไป
ฝากไป อ่าไปดูคลิปไป
ไป support น้องดาวเนาะ
อ่าฝาก support หนูด้วยนะคะ
สบายดีสวัสดีครับ